ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Wisdom Station นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ Wisdom Community ค่ะ ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์นะคะ ก็เมื่อวานนี้ได้มีการก่อนหน้านี้มีการเดินทางไปที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพื่อร่วมหารือในการแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชาวนานะคะโดยดร.เนี่ยก็ได้บอกว่าคือจริงๆเนี่ยชาวนาเป็นอาชีพที่เป็นผู้ผลิตข้าวและเป็นสินค้าหลักของประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะหารือหาแนวทางพัฒนาร่วมกับคนในพื้นที่ เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรชาวนาในพื้นที่เนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยดร.อาทิตย์ก็กล่าวยินดีค่ะที่ได้มาร่วมงานในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนประวัติศาสตร์นะคะที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี มีการกล่าวถึงแนวทางในการริเริ่มโครงการนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยได้เล็งปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวนาก่อนหน้านี้ ในเรื่องของการรับจำนำข้าว ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชาวนาเลยทีเดียวค่ะทางมหาวิทยาลัยก็เลยเห็นว่าทั้งที่ชาวนาเป็นเกษตรกรผู้ผลิตข้าวเป็นสินค้าหลักของประเทศ แต่ตัวชาวนาเองทำไมยังคงมีฐานะยากจน
ค่ะ
เพราะว่าก็ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางด้วยรวมไปถึงเรื่องของราคาข้าวด้วยนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็เลยได้ริเริ่มโครงการนี้ พร้อมกับเล็งเห็นถึงความพร้อมและความสามารถของคนในพื้นที่พนมทวนอำเภอตำบลหนองสาหร่ายค่ะ
ค่ะซึ่งการดำเนินการร่วมกันในครั้งนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างการโดยทางมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนเรื่องนวัตกรรมทางการเกษตรจากคณะนวัตกรรมการเกษตรสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรที่คิดค้นโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์รวมถึงการวางแผนการขายและแผนการตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยคณะบริหารธุรกิจรวมไปถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สวยงามทันสมัยเพื่อหวังช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตโดยโครงการนี้สำเร็จผลจากเดิมที่ชาวนามีรายได้ 9,000 บาทต่อไร่จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 19,000 บาทต่อไร่เลยทีเดียวโครงการนี้มีชาวนาในหนองสาหร่ายเข้าร่วมโครงการคิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด 178 ไร่เพื่อเป็นพื้นที่นำร่องหรือเป็นโมเดลความยั่งยืนของชาวนาในจังหวัดกาญจนบุรีและชาวนาทั่วประเทศในอนาคต
ก็เป็นโครงการที่ดีที่ทางดร.อาทิตย์
ใช่ค่ะ
อุไรรัตน์ร่วมกันค่ะหรือเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวนาในประเทศไทยนะคะ
ค่ะนะคะก็มาช่วยกันสนับสนุนนะคะชาวนาให้เป็นสันหลังของชาตินะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของชาวไทยที่มีการนำส่งข้าวที่ดีๆเป็นอันดับหนึ่งของโลกเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ค่ะ เหมือนเดิมด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือทั้ง
ค่ะ